ทั้งหมดตรงเชิญธง ประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทบทวนโย
พระมหากษัตริย์
เป็นที่รักขอให้พี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ฝากได้เกือบสี่ร้อยแล้ว ไหนเราขอดูหน่อย นี่ไง อีกยี่สิบบาทจะได้สี่ร้อยแล้ว ชื่ออะไรดีครับ ใช่ครับ ออริจินงานครับ
ขนมสิบห้าบาท ห้าบาท
นับเงินหมดแล้ว
ฮะ ทำไมเงินไม่ครบล่ะ
ไปบอกครูดิวดีกว่า
ก้าเมื่อตอนเช้าเราไปซื้อลิปสติกที่ห้องสหกรณ์มาเราได้เงินทอนเกินมาห้าบาทด้วย เราไปซื้อขนมกินกันไหม
ได้ได้แต่เราขอกินด้วยนะ
โอเค เนยมาฟ้องคุณดิวเรื่องอะไรอ่ะ หรือเนยจะรู้แล้ว
แล้วบอกได้ไงให้เอาเงินไปคืนคุณครู
อ่านักเรียนเมื่อกี้นะคะครูได้ยินมาว่ามีคนที่ได้เงินเกินจากสหกรณ์จากการทอนเงินมา ใครที่รู้ตัวว่าได้เงินเกินมาให้นำไปคืนที่สหกรณ์นะคะ
เราเจอเงินตั้งห้าบาทนะ
เฮ้ยโดมพนักงานวัดเอาไปซื้อขนมนั่งซองนึงเลยนะ
ไม่ได้นะแซม เอาเงินไปคืนคุณครูเถอะเผื่อเจ้าของกำลังหาอยู่
เอาไปคืนคุณครูดีกว่า
มีอะไรหรือเปล่าครับก้าวกับแซมเข้ามาสิครับ
ผมเอาเงินที่สหกรณ์ทอนเกินมาคืนครับ
อ๋อเงินที่คุณครูพูดในห้องใช่ไหมครับว่าใครได้รับเงินเกินแล้วให้มาคืนครู
ครับ
โอเคได้เดี๋ยวครูค่อยเอาเงินนี้ไปคืนที่สหกรณ์นะครับแล้วเก่งมากเลยนะครับที่ทั้งสองคนกล้าที่จะยอมรับความจริงแล้วเอาเงินมาคืนให้ครูรู้หรือเปล่าว่าการที่เราทำผิดแล้วได้กล้าที่จะยอมรับความจริงมันเป็นพื้นฐานของคนที่จะทำความดีเลยนะครับโอเคครับไปได้ครับ
ขอบคุณครับ วันทา อภิวาท
ตรงนี้เอาใช่ใช่ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้โอเค